สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้เรามีเหรียญทั้งสองเหรียญที่ ผิดปกติและก็เป็นปกติ ทั้งสองปีพ.ศ. ปีพุทธศักราช 2544 และปีพุทธศักราช 2547 สองเหรียญนี้ที่หลายๆคนนั้นก็ยังมีคำถามเข้ามาทางช่องของเราค่อนข้างเยอะนะครับว่าเหรียญสองเหรียญนี้ ที่เป็นปกติและผิดปกติ ว่ามีราคาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันหรือเปล่า นักสะสมหลายๆท่านมีการเก็บสะสมในแต่ละรุ่นแต่ละปีพ.ศ. บางปีพ.ศ. นั้นถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาที่สูง และบางปีพ.ศ. ถึงแม้จะยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยน ก็ยังมีการเก็บสะสมในหมู่นักสะสม เหรียญ10 บาทนั้นผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 จนถึงปีพุทธศักราช 2551 มีอยู่หลายๆเหรียญหลายๆปีพ.ศ. ที่มีราคาสูงอย่างมากเลยทีเดียวนักสะสมนั้นนำเอาออกมาใช้ในการเก็งกำไรการซื้อขายแลกเปลี่ยนตามเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆที่เราเห็นกันได้อย่างแพร่หลายใน เว็บไซต์ หรือสื่อออนไลน์ นะครับ เหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2544 ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาการซื้อขายโดยทั่วไป ก็ถือได้ว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับนักลงทุนเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ซึ่งลักษณะเหรียญนั้นวงขอบก็ อย่างที่เห็น เป็นลักษณะ เฟืองสลับเรียบนะครับเหรียญชนิดราคา10 บาท2สี ปีพุทธศักราช 2544 ทางช่องของเรามีความต้องการเช่นเดียวกันโดยทั่วไป ก็มีนักสะสมเอาออกมาใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้ส่วนราคา ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญ เหรียญที่มีสภาพที่โดดเด่นและสวยงามการสึกหรอที่น้อยก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC แล้วก็เหรียญเหล่านี้มีราคาการซื้อขายกันค่อนข้างสูง หลายๆคนถามว่าทำไม เขาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันทำไมต้องถามหาราคา UNC นะครับ UNC เป็นการประเมินเหรียญหรือทรัพย์สินทางแผ่นดินของแผ่นดินนะครับ มีการประเมินเอาไว้เบื้องต้นนั่นก็คือ เป็นราคาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน ในลักษณะเหรียญ ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองเนาะ ส่วนเหรียญ EF นะครับก็คือเหรียญที่เราจับจ่ายใช้สอยกันในโดยทั่วไปชีวิตประจำวันการซื้อขาย ข้าวของต่างๆนั่นเองนะครับ ก็ยังมีให้เราได้เห็นมีการซื้อขายกันอยู่บ้าง บางปีพ.ศ.แต่บางปีพ.ศ.นั้น ก็ ไม่ได้มีราคาการซื้อขายเลยนะครับ เหรียญนี้ ด้านหน้านั้น มีความผิดปกติ บนพระเศียร ซึ่งเป็นเหรียญเนื้อเกินนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีเนื้อเกินบนพระเศียร ด้านหน้านะครับส่วนเนื้อเกินนั้นเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง นะพี่น้องราคาซื้อขายแลกเปลี่ยนขึ้นอยู่กับปีพ.ศ.ที่มีการผลิตน้อย หรือมากนะครับ เหรียญที่มีการผลิตที่มากราคาการซื้อขายก็ต่ำลงส่วนเหรียญที่ผลิตน้อยหายากใน ตลาดหมุนเวียนโดยทั่วไปนั้นก็มีการซื้อขายที่ราคาที่สูงขึ้นไป นะครับ เหรียญเนื้อเกินทางช่องของเรามีการเปิดรับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนในลักษณะ ราคาที่สูงต่ำตามปีพ.ศ.พี่น้องสอบถามเข้ามาว่าเป็นลักษณะที่มีการสึกหรอแบบนี้นะครับบางคนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็น ลักษณะการสึกหรอหรือว่าสิ่งผิดปกติจากกระบวนการนะครับ ปกติแล้วกระบวนการผลิตนั้นจะไม่มีลักษณะแบบนี้นะพี่น้องไม่มีการสึกหรอเป็นลักษณะแบบนี้ของปีพ.ศ. 2547 หรือปีพ.ศ. ใดนะครับถ้าแบบนี้อาจจะเป็นเหรียญชำรุดหรือว่าเป็นเหรียญที่ใช้งานอย่างหนักนะครับถูกการกัดกร่อนของเครื่องจักรต่างๆนะครับเกิดขึ้นจากการใช้งานนั่นเองไม่ได้ผิดปกติจากกระบวนการผลิตแต่อย่างใดนะครับลักษณะแบบนี้ ไม่มีราคา นะครับพี่น้องเข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต เราเห็นได้ชัดเจนก็คือการปั๊มเคลื่อนปั๊มเบี้ยวต่างๆ เนื้อเกินนะครับพี่น้องแต่เนื้อเกินนั้น ก็ต้องฝากถึง พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาด้วยนะครับเนื้อเกินนั้น หลายๆคนก็นำเอาไปใช้ ในการเก็งกำไร นะครับก็ทำขึ้นมาค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันก็ พี่น้องก็ต้องระมัดระวังในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับเนื้อเกินไม่ได้เกิดจากกระบวนการผลิต 100% นะครับมีการทำขึ้นมาเพื่อขายให้กับพี่ๆน้องๆในอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือเนื้อเกินที่เกินความเป็นจริงนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่คือเหรียญทั้งสองเหรียญก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้